อืมอ่าผมสิประคองไว้สิหมุนหมุนหมุนไปอีกเพราะว่าหัวฉีดต้นหนึ่งมันมันมีหลายหูนะ นี่อืม มันกลมบ่ป๋าคือว่าปลายหัวฉีดปะหูมันกลมบ่ นี่อืมอ่าสิสิหมุนไปไปหัวไหมได้บาดโอ้อันหูไหม มันมีหลายหูนี่
หูนี่บ่กลม
อืม
เป็นวงรีกึกกึกกักกักจักหน่อย
แม่น อืม มันนั่นซูมแฮงมันเลยสั่น นี่หูหูนี่เออ หูนี่ก็บ่กลมเห็นบ่
บ่เสมอกันเนาะ
แม่น
เปลี่ยนหัว
อ่าสวัสดีครับพบกับผมนะครับช่างฝ่ายมือนี้ All New หนึ่งจุดเก้า นะครับ อ่าลูกค้าอยากมาล้างท่อรั่วไอดี แต่ว่าก่อนอื่นตรวจเช็คสภาพรถภายนอกนะครับหนึ่งเลยที่ผิดสังเกตคือท่อไอเสีย ท่อไอเสียมีควันไหลนะครับ อ่า ควันท่อไอเสียไหลนะครับ เป็นเป็นควันดำออก เท่าๆนะครับ อ่าสาเหตุนี้เป็น โรคประจำตัวของ หนึ่งจุดเก้า นะครับ ก็คือ หนึ่ง หัวฉีดอาจจะมีปัญหานะครับ หรือว่าอาการหัวฉีดเฟิก สอง ก็คือ อี จี อาร์ นะครับ ระบบ อี จี อาร์ เปิดค้างจังซี่ กะเฮ็ดให้ควันไหลนะครับ มีอยู่สองสาเหตุสองกรณีนะครับ ผมหัวฉีดกับ อี จี อาร์ อ่าเดี๋ยวเช็คให้ลูกค้านำนะครับคันนี้ อยากล้างท่อรั่วไอดีอุด อี จี อาร์ นะครับ อ่าเดี๋ยวเอาขึ้นข้างบนเลยนะครับ อ่านะครับ นี่มาเบิง ระบบ อี จี อาร์ นะครับใส่มอนเตเกตนะครับ ตรวจจับ อ่าคือระบบ อี จี อาร์ เปิดการทำงาน ปกตินะครับ ถ้าเดินเบา อี จี อาร์ จะทำงานนะครับ อ่า หนึ่ง อาจจะ เดี๋ยวจะเบื้องต้นนะครับ จะลองล้าง ไอ ดี ลูกค้าอยากมาล้าง ไอ ดี ล้าง ไอ ดี อุด อี จี อาร์ สองถ้าควันยังบ่หาย แนะนำให้เช็คหัวฉีดนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้ หนึ่งจุดเก้า มักมีปัญหานะครับ ที่หัวฉีด ปลายหัวฉีดเฟิกจังซี่ก็เฮ็ดให้ควันไหลได้นะครับ โอเคครับผม อ่านี่นะครับ หลังจากที่ทำการอุด อี จี อาร์ ไปแล้วนะครับ ก็ยังมีอาการควันไหลอยู่นะครับ อ่านี่นะครับ
อ่าเช็คหัวฉีดให้ลูกค้านำนะครับก็สิทำการเอาออกเสียออกยากหน่อยนึงนะครับ หนึ่งจุดเก้านี่เป็นแน่ทุกรุ่นเป็นแน่ทุกขั้นนะครับบ่ผิด ออกยากนะครับ มามา อ่าครับผมหลังจากที่เจอสาเหตุแล้วนะครับเราจะมาเบิ่งครับว่ามันเป็นสาเหตุที่อิหยัง
อืม มันใหญ่ครับมันมันบ่กลมเห็นบ่มันดีออกทางข้างบ้าเนี่ยเห็นบ่
เครื่องมันพร้อมมันบ่
แม่นเนี่ยนี่เห็นบ่โคมโคมโคมแบบนี้เห็นบ่
อืม
อืม คือว่าไงว่าซ้ำปลายมันแตกซะปะ มันแตกยังว่าพ่อเห็นบ่มันจอย นี่จอยมองนี่โป ป้าเนี่ยมึงไอ้ดีเห็นบ่กก
เห็นอยู่เห็นอยู่
เออกกกมันมันสิจอย แต่ว่าตัวนี้เลยชัวร์เลย อืม แหวะออกเลยได้นี่อาจิบอก เห็นบ่หัวมัน
เห็นอยู่
อืมนี่แหละ บานนี้หัวฉีดต้นหนึ่งมัน มันก็มีหลายหูอยู่เนาะ แต่ว่าตัวนี้อยากสั้นแน่เด้อบัด เดี๋ยวสิเฮ็ดให้มัน เย็นๆ อ่า
โอ้แตก
ตัวนี้มือมือผม สิพยายามประคองบ่ให้มันออกออกจากกล่อง อันนี้หูหูไหมบาด อ่าเห็นบ่นี่เห็นเห็นหูหูซึกว่ามันแตกบ่ นี่
อืม
อืม อ่าผมสิประคองไว้สิหมุนหมุนหมุนไปอีกเพราะว่าหัวฉีดต้นหนึ่งมันมันมีหลายหูนะ นี่อืม มันกลมบ่ป๋าคือว่าปลายหัวฉีดปะหูมันกลมบ่ นี่อืมอ่าสิสิหมุนไปไปหัวไหมได้บาดโอ้อันหูไหม มันมีหลายหูนี่
หูนี่บ่กลม
อืม
เป็นวงรียึกยึกยักยักจักหน่อย
แม่น อืม มันนั่นซูมแห้งมันเลยสั่น นี่หูหูนี่เออ หูนี่ก็บ่คมเห็นบ่
หมดเสมอกันเนาะ
แม่น
เปลี่ยนหัวทุกคนบอกหัวนี่
ตัวผมถือไว้มึงนี่ตัวนี้แห้งคมแห้งปลานี่
อืม
นี่เห็นบ่มันบ่คมนี่หูมัน
อืม
อืม
ปกติหัวฉีดจะเป็นหูกลมๆนะครับตัวนี้ตัวนี้มันบ่เป็นกลมเลย
ถ้าปลาอยากเศร้าปลาต้องเปลี่ยนปลายตัวนี้แล้ว
อ่า
ตัวผมมาแปดพันหาดิ
อ่าเปลี่ยนเลย
อืม
ทางแข้งกับมันรถมาอีก
นี่ อืมเห็นบ่
เปลี่ยนแล้วเอาให้มันหายมา
อ่า นี่แหละครับสาเหตุมันที่ควันดำไหลครับ ตอนครับเร่งแห้งกับควันดำแตกปื้อออกมาเลยนะครับ ก็คือปลายหัวฉีดหนึ่งมันจอยอ่ะสร้างเรื่องมาอธิบายให้ฟังเลย
อ่า
อืม
นี่ครับปลายหัวฉีดจอยแล้วก็อ่าหูหัวฉีดใหญ่นะครับอ่า เวลาขับแห้งๆนี่ควัน ควันดำเดือดไหลนะครับ อ่า ครับ มาอีกหัวหนึ่งครับ หัวนี้
อ่า เห็นบ่เห็นหูบ่ อืม
หัวนี้บัด
แม่นนี่เห็นบ่
หัวน้อย
อ่าเห็นบ่นี่หูมัน อืม
เออใหญ่เนาะ
นี่บักเห็นว่าคนคนคนละใส่เลยเด้นี่
อืม อืม
นี่นี่หูนี่น้อยแม่นบ่
แม่น
เออบัดนี้หูหูนี่บัดนี้
ไง
ใหญ่เห็นบ่นี่อืม
เท่านึงเลย
อืม
อืม หูใหญ่หูน้อยเว้าเว้าเว้าง่ายๆซะ
แม่น
นี่นี่สองหูถ้ามึงในกล่องนี่บ่ทอกันนี่นี่
แม่นบ่บ่เท่ากันแล้ว
อืมบ่ทอกันเลย
เขาเฮ็ดบ่เท่ากันบ่เลยสั่งมา
มันแตกครับป่ามันแตก
มัน มัน มันสิบ่เท่ากันบ่ได้ครับปลาพวกนี้ มันต้องเท่ากัน มันจั่งจ่ายน้ำมันเสถียร
อืม
อืมเอาลอยลอยเปื้อแล้วละอืม อืม อืม นี่เห็นบ่ แตก แตก อืมหูหูนี่กำลังสิแตกมั้งแต่ว่าก็ยังหน่อยอยู่ แต่ว่าหูนี่ละใหญ่แห้ง
อืม
อืม
ใหญ่กับน้อยเทียมกันบ่
เว้ยนี่เรียกปลาหูหน่อย <laughs> นี่นี่หูใหญ่แม่นนี่ใหญ่กับหน่อยเทียมกัน
ปลายถ้าปลายหัวฉีดเดิมมันสิบ่ใหญ่ปานนี้นะครับป้า
อืม
แม่น
เอาจัดเลยเนาะปลาเนาะ
เอาเลย
ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง
อ่า
เออ
นี่ถ้าดีก็จะเป็นจั่งซี้
ตัวตัวนี้มันหน่อยอยู่นี่อาจจะบอกนี่อืม
อ่า หัวฉีดดีก็สิประมาณนี้ครับ หัวฉีดปลายมันบ่ใหญ่
แต่ ตัวนี้ก็เริ่มแตกแล้วนี่ แต่ว่าหูนี่ยังงามนี่เห็นบ่
อ่า
หูนี่งามเลยเห็นว่านี่หน่อยเท่านี้ปลาเออ
แทบจะกลมเล็กเลย
แต่ว่าหูนี่เริ่มแตกบาดอืม
เกือบกลม
อืม อืม ตัวนี้ก็เริ่มแตก
เริ่มสึกแล้วที่ซั่น
แม่นว่าว่าไงว่ามันเริ่มสิไปทางเดียวกันเบิดแล้วล่ะ เห็นบ่ นี่หูนี่ก็น้อยงามนี่
ตามกาลเวลา
อืม
อืมอืม
นี่น้อยงามเลย
ต้นต้น ต้นนี้ก็อยากดีดีอยู่ แต่ว่าก็มีหูแตก
ใกล้จะแตก หรือแตก
แตกอยู่
แตกอยู่เนาะ
แตกบางอัน
หูหูหนึ่ง
โอ้ บ่อยากสิไปคือกัน
ตัวนี้จะส่งไปทางตันมากกว่า
อืม
มันมีหู
ตัวนี้ก็แตกแน่ แต่ตัวนี้ก็หูงาม
นี่งาม
อืมตัวนี้ก็เริ่มแตก เบิ่มเลยนี่เออตัวนี้เบิ่มเลย
อืม อ่าคันนี้มาเตรียมนานนะครับบันไปแก่หัวฉีดมาแล้วหัวฉีดบันแก่มาควนก็ยังไหลอยู่อ่าบันนี้ก็มาซ่อมเบื้องปลายนะครับอ่าปลายกับปลายหัวฉีดเฟอร์อ่าล่าสุดว่าปลายหัวฉีดเฟอร์นะครับก็สิเปลี่ยนปลายนะครับอ่าครับแก้ไขตามความจริงนะครับ แบบบ่ได้ว่าสิตัวสิต้มหยังกันดอกอ่าก็ซ่องก็เห็นกันทั่วหน้านะครับโอเคครับแล้วจะเปลี่ยนปลายเลย ครับเอาไอดี ดึงออกมานะครับ อืม ครับไอดี นี่คือรถ น้องมือตัวปลา ครับว่ามันออกมันหนัก แต่หูมันหน่อยๆเนี่ยหูมัน ทำถึงว่าเล็ก ล่าง แม่นครับก็จะยิงใส่ล่างออก ครับ นี่จะขวดออกให้เบิ่ง ครับผม อ่านี่คือ ไอ ดี แสนสองหมื่นโลครับ ก็บ่ถือว่าตันแต่ก็ดำแล้วละ อ่าครับ เติมตันหูอากาศแล้วอืม ก็จะล้างให้เหมือนใหม่ ขี่ดีขึ้นเลยล่ะว่าต่อไปบ่า ขี่ครับผม อ่าเราจะขวนออกก่อน อ่า ครับ นี่คือรถ แสนสองหมื่นโลนะครับ ขี่กระเมา ก็ดูดีไหมครับบ่ตันหูอากาศนะครับ นี่ครับโอ้ นี่ครับขี่กระเมามัน ในส่วนพอร์ตไอดีนะครับเราก็จะทำความสะอาดให้ไม่นำนี่มันดำๆนี่สิก็จะเฮ็ดให้ล้างให้ ขวนออกให้นะครับ หูใดมันตันหูใดมันดำนะครับ เดี๋ยวรอชมตอนขวนออกแล้วแล้วเลยครับผมว่ามันจะขาวปานใด แต่นี่ก็บ่ถือว่าดำแห้งนะครับเพราะว่าลูกค้าอาจจะเติมน้ำมันดีหรือรถบ่ค่อยได้ขี่ โอเคครับ
อ่านี่เรากำลังทำการ test นะครับ แล้วก็เปลี่ยนไปเป็น เป็นบางส่วนนะครับ ก็คือจะเป็นสามสามตัวนี้นะครับ ที่เราเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือค่าก็ดีนะครับ อยู่ในมาตรฐาน แต่ก่อนซ่อมนะครับเราก็ test ไว้ทั้งนี้สามฝั่งเหมือนกันครับ ค่าที่ว่าควันมันดำนะครับนี่นะครับ คือน้ำมันฉีดฉีดสูงสุดนะครับ มันได้ตั้งสองร้อยสิบสองนะครับ กับสองร้อยยี่สิบสอง อ่าแล้วก็ร้อยหกสิบสี่นะครับ คือมันเกินมาตรฐานไปหลายแห่งนะครับ เพราะว่ามาตรฐานมันบ่เกินร้อยสามสิบนะครับผม ซึ่งควันที่มันหลายก็เพราะว่าน้ำมันหูน้ำมันมันแตก พอหูฉีดน้ำมันมันแตกนะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้น้ำมันมันจ่ายหลาย ก็เลยเป็นควันดำนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ เดี๋ยว เฮาที่เอาไปประกอบเขามึงว่ามันสิจบบ่โอเคครับผม
เอา พอได้ดีเฮาก็ทำความสะอาดให้งามๆเลยนะครับโอ้ ผมเป็นรถได้แล่นได้แค่สองหมื่นโลโอ้งามขนาดโอเคครับผม
ก็หลังจากยิงทรายแล้วก็จะขาวประมาณนี้เลยครับ เหมือนของใหม่เลยครับผม อ่า อันนี้เป็นฝีมือของเด็กฝึกงานเรานะครับ มีคุณภาพ อ่า เดี๋ยวรอชมในขั้นตอนต่อไปครับผม ตอนนี้กำลังอัดไฟล์อยู่นะครับ
อ่านะครับ
อะไรไว้ บ่โลงบ่ดีครับ
อืม อ่า ตอนนี้นะครับ ออกมาลองรถกับลูกค้านะครับป๋าเพิ่นมาตั้งแต่
อำนาจเจริญ
อำนาจเจริญมาเฮ็ดรถนะครับ มาเฮ็ดรถอยู่อุบล ก็ถือว่ามาไกลเติบนะครับ มาโดยอาการควันไหลแม่นบ่ป๋า
เอ่อ
ครับผม
วันไหล
ควันดำไหล หลักๆเลยแก้อาการนี้นะครับ กะของป๋าเราก็จะมีเปลี่ยนไอ้ปลายหัวฉีดเนาะป๋าเนาะ ซ่อมหัวฉีด ปลายหัวฉีดเฟ้ออาการควันไหลนะครับ แล้วก็มีล้างท่อร่วมไอดีอุด EGR นะครับ พร้อมยกเลิกมอเตอร์ EGR นะครับ อ่า ตอนนี้ก็ออกมาครับกับลูกค้านะครับ ครับ เบิ่งว่าควันหายบ่ ลองกดเบิ่งได้ป๋า ควันก็บ่มีเดะล่ะ ไคกว่ารอบแรกอยู่เดะก่อนสิเฮ็ด
เปิดอยู่จะผ่ามาเลยนะแซงซ้ายอย่างเดียวเลยครับมันซ้ายอัดซ้ายเลย
ควันไหลนี่หายชัวร์นี่ ลักษณะนี้
แต่เราแค่แค่หอดแยกกับมันยังอยู่เนาะ
อันใดบ่ครับ
ไม่ได้หอดแยกกันเนาะ
ยังครับเหลือไกลเหลือไกล
ขับสามถึงนอนตัวลงเทียบ
อืม
มาส่งเพื่อนั่นรอดแล่นสามหลักรอดเพื่อไปรอดลงภาคใส่ไปแล่นระวังร้อยสิบร้อยเหยียบใจแล่นไว้ได้สิบล้อรถพ่วง
กดรอบหนึ่งสองรอบ กดให้เขม่ามันหาให้ออกเบิด เขม่าค้างก็มีแหน่ รถควันมันควันดำไหลเลยเนาะอาจจะเว้า
ว่าของเก่ามันเบิดไปเรื่อยมันก็ใครอยู่เอามาสะสมเข้ามาอีก
เบิเบิดอยู่เดะครับ ถ้าซอมเบิ่งนี่มันเริ่มสิบ่ควันแล้วนะ บ่ควันเลยล่ะ แล่นรอบสูงสูงบ่ครับ
อืม
ขับธรรมดาล่ะผม ถ้าให้ผมแนะนำ
รอเลยเดี๋ยวทั้งเดชนี่เนาะ
แม่นครับ เลี้ยวขวาไปทางเดชนี่ล่ะ
ทุ่งสีอุดมก็มาเรื่อยอยู่พี่น้องอยู่ทั้งคน
อ๋อ
น้องสิเห็นทุ่งสีอุดม
ครับ
เดชอุดมวงแหวน
อ่า โอเคนะครับ เดี๋ยวจะกลับ กลับอู่เช็กงาน เตรียมส่งงานเลยนะครับ
ไปไปอะไรเรื่องอะไร